ทุกคนวันนี้มาพบกับผมครับภูเขา นี่ครับผมจะมาทำมายากลให้ดูครับด้วยกระดาษ หนึ่งอันครับ สงสัยซื้อทำอะไร นี่ครับ ผมเตรียมทุกคนทำมาผมนะครับเอาน้ำครับใส่ไว้ในขวดเลยครับเอากระดาษทิชชู่ไปแปะครับ อย่างนี้เลยครับ ไม่ให้ทำขาดครับแต่ทำขาดก็ได้นะ โอ้ ทำยากเหลือเกินโอเคครับได้ครับเสร็จแล้วก็อย่างนี้ครับเทครับ เรามาดูกันว่ามันจะ หล่นออกมาไหม นี่จะ นะ จึ๊บ เฮ้ย น้ำแค่หยดครับน้ำหนักน้ำเยอะขนาดนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่คลิปตัดต่อนะครับ อย่าลืมไปดูคลิปตอนที่ผมเจอโมที่นี่หนอนยักษ์ด้วยนะครับ monster ครับ อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ครับ อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ